Iron Chef ดูเดือดเปิดศึกวัยเก๋า อาหารจีน คุณวิทย์ จัดเมนูเด็ด ขอดับซ่า เชฟป้อม เดือดไม่มีแผ่วกับการประชันฝีมือของเหล่าสุดยอดเชฟทั่วทุกมุมโลกกับรูปแบบและกติกาใหม่ของรายการ Iron Chef Thailand One on One Battle นำทีมความสนุกโดยมี2พิธีกรคนเก่ง ตั๊ก ณภัสกร มิตรธีรโรจน์และไดไดอาน่าจงจินตนาการ ดูเดือดจริงๆสำหรับสัปดาห์นี้พบกับคุณวิทย์ วรวิทย์ สุมานาถเจ้าของร้านเหลาในบึงจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอดีตเชฟโรงแรมในต่างแดนที่มีประสบการณ์การทำงานร้านอาหารมิชลินสตาร์กว่า 30 ปี และผันตัวมาเปิดร้านอาหารเหลาเพิงสังกะสีเล็กๆ จนมีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ การก้าวเข้าสู่สนามประลอง Kitchen Stadium ของคุณวิทย์ เพราะอยากท้าเชฟป้อม เชฟกระทะเหล็กประเทศไทยแข่งขันในโจทย์ อาหารจีน บอกเลยว่ามันสุดๆ เพราะทั้งเชฟป้อมและคุณวิทย์ต่างเป็นเชฟรุ่นใหญ่มากฝีมือและประสบการณ์จึงสู้กันได้อย่างสูสี แต่สุดท้ายแล้วเชฟป้อมจะมีกลยุทธ์อะไรมารับมือกับคุณวิทย์และศึกอาหารจีนครั้งนี้ชัย ชนะจะตกเป็นของใครติดตามลุ้นไปกับการแข่งขันรูปแบบใหม่ของ Iron Chef Thailand One on One Battle ได้ในวันเสาร์ที่วันที่ 11 พฤษภาคมนี้ เวลา 18 นาฬิกาทางช่อง 7H เชฟกระทะเหล็กประเทศไทย อังกฤษ Iron Chef Thailand เป็นรายการเกมโชว์แข่งขันการทำอาหาร โดยบริษัทเฮลิโคเนียเอชกรุ๊ปจำกัด ซื้อลิขสิทธิ์รายการยุทธการกระทะเหล็ก อังกฤษ Iron Chef ญี่ปุ่น จากบริษัทฟูจิครีเอทีฟคอร์ปอเรชั่นจำกัดของประเทศญี่ปุ่นมาผลิตในรูปแบบของประเทศไทย เริ่มอากาศครั้งแรกเมื่อวันพุธที่วันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2555 ทางสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 ต่อมามีการต่อยอดรายการมาเป็นรายการเรียลลิตี้เต็มรูปแบบ โดยการนำเชฟมืออาชีพมาแข่งขันกันเพื่อค้นหาเชฟกระทะเหล็กคนใหม่ โดยใช้ชื่อว่าศึกค้นหาเชฟกระทะเหล็ก อังกฤษ The Next Iron Chef ในปี พ.ศ. 2565 ได้มีการปรับรูปแบบการแข่งขันเป็นรูปแบบ One on One Battle โดยในการแข่งขันรอบปกติจะมีการตัดเชฟผู้ช่วยออกทุกๆ 20 นาทีจำนวน 2 ครั้ง และในรอบ One on One Battle จะเหลือเพียงเชฟผู้ท้าชิงและเชฟกระทะเหล็กที่ต้องทำอาหารแข่งขันกันแบบตัวต่อตัวตามชื่อการแข่งขัน